โรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคม ยินดีต้อนรับค่ะ
โรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชัยภูมิ ตั้งอยู่บนพื้นที่ หกสิบสาม ไร่ สองงาน ห้าสิบหก ตารางวา เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บนพื้นที่สาธารณประโยชน์ โนนสง่า หมู่ที่ สอง บ้านโนนข่า ตำบลหนองคอนไทย อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เปิดทำการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก
สวัสดีค่ะ ในวันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศตอนเช้าของโรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคมกันค่ะ
โรงเรียนของเราได้มีศูนย์ยูโซเน็ตที่ได้รับความอนุเคราะห์จาก กสทช
ศูนย์นี้เป็นจุดบริการในการสืบค้นและอำนวยความสะดวกด้านเทคโนโลยี สำหรับนักเรียนและประชาชนทั่วไปค่ะ
โรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคม บริหารงานโดย นายวุฒิชัย รักหินลาด ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคม
สวัสดีครับ กับผมนายวุฒิชัย รากหินลาด ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสิบแปด คน มีการจัดการเรียนการสอนภายใต้หลักสูตรสถานศึกษา โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นกรอบและทิศทางในการพัฒนาหลักสูตร มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนออกเป็น สี่ กลุ่มงานคือ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป โดยมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนช่วยกำกับดูแล มีการบริหารงานโรงเรียนโดยยึดหลักการทรงงานที่ยั่งยืนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า คือ เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา มาใช้ในการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน เพื่อนำพาองค์กรสู่เป้าหมายความสำเร็จ ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคม เป็นองค์กรนำคุณภาพแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม นำวิชาการ ประสานชุมชน บุคลากรดำรงตนบนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
นางสาวศิรินันท์ วรรณพงษ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคม บริหารงานสี่กลุ่มงานโดย นายธีรพันธ์ พานนท์ หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นายกิติวัฒน์ สาลีธีรวัฒน์ หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป นางพรทิพย์ ชาติไทย หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางปิยพร โสมาศรี หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน โรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคม มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสอง ท่าน นักเรียนจำนวน สองร้อยสิบแปด คน โรงเรียนของเรามีเนื้อที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนเป็นอย่างดีค่ะ ขอเชิญชม ผลงานที่ภาคภูมิใจของเราดังนี้ค่ะ
โรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคม ได้รับรางวัลผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส การดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนน เก้าสิบจุดหกสาม อยู่ในระดับ เอ ผู้อำนวยการวุฒิชัย รักหินลาด ได้รับรางวัล ศิษย์เก่าเกียรติยศ สาขาวิชาบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นคณะทำงานวิจัยเรื่อง กลไกการเสริมสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่ดี สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และเป็นคณะกรรมการฝ่ายพิธีการ โครงการ วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นางพนม ศรีสกุล ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางนภา นรานอก และนายกิติวัฒน์ สาลีธีรวัฒน์ ได้รับรางวัลเกียรติยศวันครู ประเภท ข้าราชการครูผู้มีจรรยาบรรณวิชาชีพดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน สามมิติ สามดี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันร้องเพลงไทยลูกกรุง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โรงเรียนปลูกฝังให้ผู้เรียนรักในสถาบันหลักของชาติ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ การมีงานทำ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรับปรุงสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถออกแบบและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมสมรรถนะลำดับของผู้เรียน จัดการเรียนเชิงรุก Active Learning จัดโครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการวิถีพุทธ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นบุคคลเพื่อการเรียนรู้ มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี มีคุณภาพ โรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคม ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เข้าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
และนี่ก็เป็นภาพส่วนหนึ่งของโรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคมค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ